5G and the Future of Industry จัดขึ้นโดยความร่วมมือของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช. และนิตยสาร SM นะครับ งานในวันนี้จึงถือว่าเป็นอนาคตของประเทศไทย แล้วก็จะเป็นอนาคตกับทุกส่วนทุกภาคทุกฝ่ายนะครับ
แล้วผมอยากจะเท้าความว่าตั้งแต่ 1 2 3 4 มาจนถึงปัจจุบัน มันเกิดขึ้นอะไรกับอุตสาหกรรมทางด้านเทคโนโลยีเราบ้าง โจทย์ในวันนี้ที่ผมต้องพูดก็คือ มันจะไปต่อหรือยุคเฟื่องฟูของ 5G ต่อจาก 4G ไปอย่างไรบ้าง เราไม่ปฏิเสธว่า 1G เราคิดว่าดีละ 2G เอ้ยมามี SMS ได้ 3G เริ่มมีภาพ 4G เริ่มทำทุกอย่างได้ เอ๊ะแล้ว 5G ล่ะ มีนาเมษาพฤษภา 3 เดือนนี้ Data Traffic ที่ใช้งานสำหรับอินเทอร์เน็ตในการใช้งานของพวกเราเนี่ยโตขึ้นประมาณ 300% ผม research ร่วมกับแบงก์ชาติเมื่อเดือนที่แล้วผลออกมา การทำธุรกรรมบน mobile โตจากหลักวันหนึ่ง20,000 กว่าล้าน เป็น 40,000 ถึง 60,000 ล้าน ดังนั้นภายใน 2 ปีเราจะต้องทำใน Smart City ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ เชียงราย หาดใหญ่ภูเก็ต ขอนแก่น โคราช 12 จังหวัดที่ปีต้องมีโครงข่าย 5G เกิดขึ้น อันนี้สภาพบังคับโดยกฎอุตสาหกรรมกระทบเยอะแน่นะครับ ในการภาคอุตสาหกรรมนี้ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ มนุษย์น่ะสร้างเทคโนโลยีนะครับ เราต้องพึ่งพาเทคโนโลยีนะครับ แต่เราจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและความสมดุลนี้ได้อย่างไร
เทคโนโลยี 5G จะเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นถึงสิ้นสุดกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับประกันภัย เพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่องของการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยี 5G เนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีส่วนร่วมเขาเรียกว่า customer experience ในการที่จะเชื่อมอุปกรณ์ต่างๆ ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยเข้ากับเรื่องของตัว Internet of Things นะครับ Smart Car นะที่ติดอุปกรณ์ตัวเซ็นเซอร์เข้าไปนะครับเบรกกระทันหัน ขับรถเป็นยังไง ความเร็วเท่าไหร่ อัตราเฉลี่ยเท่าไหร่ สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันจะถูกส่งผ่านโดยเทคโนโลยี 5G เนี่ยแล้วเขาก็จะใช้ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นในการที่จะส่วนลดในส่วนของเรื่องเบี้ยประกันภัยนะครับ
ในอนาคตเนี่ย 5G เนี่ยมันก็จะเหมาะนะฮะเหมาะกับพวกนี้มาก เพราะ device ไม่ว่าจะเป็น smart meter sensor หรืออะไรที่มันเป็น things ต่างๆใน energy ecosystem เนี่ยมันจะมีหลากหลายมากมายมาก ซึ่ง 5G เนี่ยน่าจะเป็นระบบที่เหมาะที่สุดที่จะรับ head count นะครับ ที่มันจะสร้าง connectivity ได้มาก รวดเร็ว แล้วก็ throughput หมายถึงว่า Data ก็รับได้เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง beauty ของ 5G แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือในอนาคตเนี่ยก็เป็นการส่งเสริมนะครับที่ทำให้โลกใบนี้สะอาดขึ้น เพราะมันก็เป็น pathway ที่จะไปสู่เรื่องของ decarbonization บ้านเราเนี่ยมันก็มี 3 ท่อนั้นนะครับ วิ่งเข้าบ้านนะครับท่อไฟ ท่อน้ำแล้วก็ท่ออินเทอร์เน็ต แล้ววันนี้มันก็ผสมผสานแล้วก็สร้าง value นะครับสร้าง cost saving นะครับทำให้เราใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สะอาด
แนวทางการปรับเปลี่ยนนะครับในภาคอุตสาหกรรมเรานะครับและที่ทำมาโดยตลอดก็คือเรื่อง automation เรื่องของ production นะครับที่เราจะ เห็นกันอย่างแพร่หลาย นะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่ บริษัทใหญ่เล็กทั้งหลายแหล่เริ่มใช้กันและใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วก็คือ transform เรื่องของสินค้าเรื่องของ Product เป็น Service นะครับและอาจจะ lead ด้วย Service ด้วยซ้ำแต่พวกเราก็ต้องซื้อ Product เข้าไปในตัวนะครับ